สวัสดีครับเราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของการปลูกมะลิแล้วผู้ที่ประสบพบเจอเกี่ยวกับเรื่องของดอกถูกทำลายด้วยกลุ่มของพวกแม่ผีเสื้อกลางคืนหรือหนอนทำให้ผลผลิตและก็ราคานั้นตกต่ำมะลินี่ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจในประเทศเราที่จัดได้ว่าคนทำเกษตรเนี่ยรวยเงียบกันพอสมควรเลยนะก็คือคนบางคนก็มองว่าปลูกเพียงคนละเล็กละน้อยคงจะไม่ได้เงินอะไรมากแต่หารู้ไหมว่าบางปีเนี่ยดอกมะลินี่ก็มีรายได้กิโลละเป็นพันบาท โดยเฉพาะช่วงไหนที่อากาศหนาวมากๆเนี่ยดอกมะลิเขาจะติดดอกออกผลน้อยเมื่อติดดอกออกผลน้อยปีนั้นก็มะลิจะแพงเมื่อมะลิแพงนี่ก็สร้างรายได้หลายแสนหรือบางรายนี่เป็นล้านล้านบาทส่วนใหญ่ก็พื้นที่เพาะปลูกไม่ว่าจะเป็นนครปฐมอ่างทองกำแพงเพชรพิษณุโลกนครราชสีมาหรือประจวบส่วนใหญ่ก็จะปลูกใกล้กับเมืองใหญ่ๆเพราะว่าการขนส่งการเก็บรักษาจะค่อนข้างยากนิดหนึ่งต้องส่งเร็วระบบโลจิสติกต้องมีความแม่นยำราคาที่ต่ำสุดในบางปีก็ลงมา 200-300 บาทเฉลี่ยแล้วก็ขายกันอยู่ประมาณ 5-6-700 แล้วก็ขยับไปถึงพันก็ขึ้นอยู่กับ demand และ supply ความต้องการที่จะใช้มากน้อยในแต่ละปีที่ขายดีมากๆก็จะเป็นช่วงตรุษจีนกับวันแม่คือเขาก็จะซื้อเป็นพวงมาลัยมะลินี่ก็ปลูกไร่หนึ่งเนี่ยได้ประมาณ 5-6,000 ต้นถ้าปลูกระยะ 50 เซนติเมตรคูณ 50 เซนติเมตรการขุดหลุมเนี่ยใหญ่หน่อยก็ดีการขุดหลุมใหญ่ก็ทำให้มีพื้นที่ในการหากินอะไรต่างๆเนี่ยได้ง่ายมาคุยกันถึงว่าเอาแล้วคนที่ปลูกไปแล้วเนี่ยผู้ปลูกมะลิรอบๆกรุงเทพเนี่ยเราก็เยอะปลูกไปแล้วเนี่ยมีปัญหาเรื่องดอกมันเป็นสีน้ำหมากก่อนจะเป็นสีน้ำหมากก็จะมีลักษณะเป็นสีชมพูออกม่วงแล้วก็กลายเป็นสีม่วงแล้วก็แห้งเป็นสีน้ำตาลอันนี้ก็ต้องบอกไว้เลยว่าอันนี้ปัญหาเรื่องของหนอนเจาะดอกมะลิเข้ารบกวนและทำลายทำให้ดอกตูมดอกเล็กดอกบานเนี่ยมีปัญหาทั้งหมดก็จะหลุดร่วงหล่นทำให้ผลผลิตโดยรวมของเราเนี่ยลดลงหนอนก็จะมากับ แม่ของมันตัวที่ขายพันธุ์เนี่ยไม่ใช่มากับนะก็คือสาเหตุก็คือแม่ของเขาก็คือกลุ่มของผีเสื้อกลางคืนหรือแม่ผีเสื้อกลางคืนพวกนี้ก็จะบินเข้ามาผสมพันธุ์แล้วก็วางไข่ปกติแล้วก็จะเข้ามาในห่วงช่วงหน้าฝนในห่วงช่วงหน้าฝนนี่ก็จะมี การเจริญเติบโตของพืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นทุเรียนลองกองมังคุดหญ้าในแปลงนาหญ้าข้างทางต้นไม้ใบหญ้าอะไรเขียวขจีเขียวชอุ่มดอกมะลิหรือต้นมะลิก็เช่นเดียวกันฝนที่นำพากรดไนตริกแอซิดแล้วก็กลายเป็นไนเตรตไนโตรเจนเขาก็จะได้รับสารอาหารกินอย่างอิ่มหมีพีมันทำให้อวบอ้วนอ่อนก็จะเป็นหนอนที่ของแม่ผีเสื้อกลางคืนมีลักษณะตัวเขียวหัวดำพวกนี้นี่กินตั้งแต่ใบอ่อนข้ามะลิยังไม่มีดอกเนี่ยเขาก็จะกินใบด้วยกินใบเสร็จมีดอกตูมๆดอกเล็กๆพวกนี้ก็จะเจาะเข้าไปในรังไข่กัดกินเกสรของดอกมะลิแล้วก็จะมีขุยออกมาข้างๆดอกก็ลองสังเกตดูการฉีดพ่นปุ๋ยยาฆ่าแมลงสารพิษบางทีก็ไม่ตายคือเขาหลบซ่อนอยู่ในตัวดอกของเขาทำให้มีปัญหาทุกปีมีปัญหาทุกปีที่เกษตรกรที่ทำอาชีพปลูกมะลิเนี่ยประสบพบเจอการ ดูแลแก้ไข ปัญหาถ้าเรารู้ว่าแม่ผีเสื้อกลางคืนเนี่ยเขา ชอบรสที่หวานหอมของยอดอ่อนนะดอกตูมเนี่ยก็ต้องทำการเปลี่ยนแปลงสีรูปรสกลิ่นของชมรมเกษตรปลอดสารพิษนี่ก็จะเป็นที่รู้กันว่าการใช้พวกความขมจากฟ้าทลายโจรเดี๋ยวนี้ซื้อฟ้าทลายโจรก็มีราคาแพงแย่งกันจำหน่ายกับพวกที่เอาไปใช้ในการรักษาโควิดทำให้ฟ้าทลายโจรนี่ก็ราคาสูงขึ้นมากทีเดียวแล้วก็การใช้ขมิ้นชันเปลี่ยนให้มันเป็นออกสีเหลืองการใช้กลิ่นตะไคร้หอมที่เป็นพืชไล่ยุงไล่แมลงอยู่แล้วการพลูทำให้เขาเผ็ดตัวนี้ไม่ได้อาจจะไม่ใช่เป็นการกำจัดหนอนโดยตรงเป็นการป้องกัน คือแม่ผีเสื้อกลางคืนบินเข้ามาแล้วมาเจอกลิ่นที่มันผิดเพี้ยนคิดว่าเอ๊ะตรงนี้ไม่ใช่พืชที่จะมาแพร่กระจายขยายพันธุ์มาฮันนีมูนมาแต่งงานแล้วก็มาวางไข่มันมา 100% เนี่ยหลอกมันได้สัก 50-60% ก็อย่างดีทำไมต้องบอกว่าหลอก 60-70% ก็การทำเกษตรเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ 100% นะต่อให้ท่านใช้ยาสารพิษเคมีแรงแค่ไหนก็ต้องเจอหนอนแต่การใช้เคมีหรือสารพิษนี่ก็คือจะไม่ค่อยเน้นการป้องกันเพื่อนๆและพี่น้องเกษตรกรที่เคยได้พูดคุยได้พบปะรออย่างเดียวรอให้เจอหนอนเมื่อไหร่เราให้เอาสารพิษฉีดโหมกระหน่ำช่ำเปียกทั้งคนฉีดและก็ต้นไม้ ฉีดให้เปียกยังไงก็ติดบนต้นไม้เนี่ยประมาณ 20-30% อีก 60-70% ก็เปียกไหลชโลมลงไปสู่ผืนดินแผ่นน้ำไปสู่โคนต้นเจอดินฝนตกชะเอาดินที่มีสารพิษก็ลงไปสู่แหล่งน้ำสารพิษนี่ไปตรงไหนก็สิ่งมีชีวิตก็ตายที่นั่นทำให้ดินเสื่อมดินตายก็ต้องเปลืองปุ๋ยเคมีเติมเข้าไปเพราะว่าไส้เดือนจุลินทรีย์แมลงในดินต่างๆที่คอยพัฒนาอินทรีย์วัตถุอะไรต่างๆให้เป็นเศษเล็กเศษน้อยย่อยจนเล็กเป็นสารอาหารในพืชมันก็ไม่มีตัวย่อยก็เหมือนเอาต้นไม้หรือต้นมะลิไปปักในทะเลทรายไม่มีอาหารอันนี้เพียงแค่จะยกตัวอย่างให้เห็นภาพว่าถ้าเราไปใช้สารพิษและตั้งหลักที่จะฉีดตอนเจอหนอนอย่างเดียวเนี่ยก็ต้องใช้เงินเยอะแล้วก็บางทีก็เจอปัญหาดื้อยาเจอปัญหาดื้อยาก็ฉีดไม่ตายก็ต้องเปลี่ยนยี่ห้อไปเรื่อยๆใครที่เป็นเซียนเคมีลองไปคุยดูได้เลยส่วนใหญ่ก็ต้องเปลี่ยนยี่ห้อแล้วก็ใช้บางทีก็ไม่ได้ผลเมื่อไม่ได้ผลก็เพิ่มแถมอัดให้เยอะเพราะว่าเสียดายผลผลิตไม่งั้นอุตส่าห์ปลูกมาแทบเป็นแทบตายแล้วผลสุดท้ายคือไม่ได้เงินใช้เมื่อไม่ได้เงินใช้โอ้ก็เหนื่อยเพราะฉะนั้นการเอาพวกผงสมุนไพรพวกขมิ้นชันไพลฟ้าทลายโจรตะไคร้หอมกานพลูเนี่ยนะเวลาเราฉีดไปเนี่ยผงของพวกนี้มันจะไปสะสมหยดย้อยเคลือบกิ่งก้านใบตกค้างพอช่วงสายๆหน่อยอากาศเริ่มร้อนจากแสงแดดผงที่มันละเอียดมากๆประมาณ100 เมตรเนี่ยเจอแสงแดดสายค่อนไปทาง เที่ยงหรือบ่ายทำให้มีน้ำมันหอมระเหยส่งกลิ่นละมุน กลิ่นละมุนที่อาจจะหอมสำหรับคนที่ชอบสมุนไพรแต่เหม็นสำหรับแมลงศัตรูพืชก็จะลดเพื่อนๆที่มีวิสาหกิจชุมชนที่เขาทำสมุนไพรพวกลูกประคบขายเนี่ยก็ไปขอแบ่งซื้อจากลุงป้านะอาที่เป็นแม่บ้านเนี่ยเอามาใช้ได้ก็เอามาฉีดพ่นให้เปลี่ยนแปลงรูปรสกลิ่นก็ลองใช้ดูเพราะว่าหนอนเจาะดอกมะลิเนี่ยเข้าไปในดอกการใช้วิธีการรอให้หนอนมีแล้วไปฉีดบางทีหนอนก็ไม่ตายไม่ตายเพราะดื้อยาส่วนหนึ่งไม่ตายเพราะฉีดไม่โดนตัวเขาเพราะเขาอยู่ในดอกเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะหลอกล่อให้มันไปที่อื่นไม่เข้ามาอยู่ในสวนมะลิเราก็เปลี่ยนแปลงพวกกลิ่นแล้วก็การทำให้ต้นมะลิแข็งแรงจากหินภูเขาไฟลองไปดูเขาใช้กันอย่างไร แต่ของเราเนี่ยจะใช้วิธีการกำจัดหนอนด้วยจุลินทรีย์ที่ชื่อว่า Bacillus thuringiensis หรือ Biotech เนี่ยตัวนี้นี่มีเชื้อสูงมากจดทะเบียนได้รับการรับรองจากกรมวิชาการเกษตรมีเชื้อ 9.9 คูณ 10 ยกกำลัง 8 ถือว่ามีเชื้อที่สูง เราเคยนอกจากทดสอบในแปลงสาธิตแปลงการทำจดทะเบียนจากกรมวิชาการเกษตรแล้วเนี่ยเรามาฉีดที่ต้นพุทธหน้าสำนักงานบางเขนกรุงเทพหนอนที่มันกินต้นพุทธคล้ายๆกับหนอนแก้วที่กัดกินใบมะนาวตัวเท่านิ้วก้อยนิ้วโป้งก็มีนะความเข้มข้นของเขาได้ใช้แค่50 กรัมต่อน้ำ20 ลิตรเนี่ยฉีดแค่2 ชั่วโมงแล้วหนอนมันดูดได้รับเชื้อกินเข้าไปเนี่ยนะไอ้ผลึกคริสตัลที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามเปียกปูนพวกสปอร์มันเข้าไปในลำไส้ระบบอวัยวะภายในของหนอนก็แตกตัวเป็นด่างสร้างพวก toxin พิษทำให้ระบบอวัยวะล้มเหลวหนอนพวกนี้ที่หยุดนิ่งไม่สบายหยุดทำลายหยุดกินเนี่ยภายในประมาณ2 ชั่วโมงรุ่งเช้ามานี่ก็ห้อยหัวตายเป็นจำนวนมากผู้ที่ปลูกมะลิเนี่ยก็สามารถใช้ไบโอแทคเนี่ยแค่50 กรัมต่อน้ำ20 ลิตรเดี๋ยวต่อไปเราจะมีตัวที่กำจัดหนอนได้เก่งอีกตัวหนึ่งก็คือพวกพาซิโลไมซิสไลเซียนัสตัวนี้ชื่อการค้าชื่อนีมาเคียวตอนนี้ก็ได้ อนุมัติการจดทะเบียนในรอบหลายจะเป็น10 ปีตัวนี้ก็ได้ทั้งไส้เดือนฝอยได้ทั้งรากปมไส้เดือนฝอยแล้วก็หนอนแมลงที่เก่งกว่าพวกบิวเรียกับเมทาเลเซียมแต่อย่าไปเข้าใจผิดว่ามันเก่งขนาดนั้นคืออาจจะต่างคนต่างทำหน้าที่ตัวนี้ก็จะมาช่วยเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมะลิได้ดีแต่ทีนี้หนอนที่มันเจาะเข้าไปข้างในเนี่ยเราเคยใช้วิธีการหมักขยายด้วยไข่ไก่กับน้ำมะพร้าวอ่อนสูตรนี้นี่จะช่วยทำให้หนอนดึงดูดหนอนกลิ่นคาวของไข่กับมะพร้าวเขาจะช่วยดึงดูดหนอนออกมาดูดเลียกินเชื้อ BT ได้มากอยากให้เพื่อนๆที่ปลูกมะลิเนี่ยลองไปทำดูใช้เอาน้ำสะอาดใส่ถังภาชนะที่ ครอบคลุมน้ำได้20 ลิตรนะก็คืออาจจะถัง50 ลิตร100 ลิตรก็ได้แต่เติมน้ำไปแค่20 ลิตรใส่ไข่ไก่ไป5 ฟองไม่ต้องเอาเปลือกเอาแค่ไข่ขาวกับไข่แดงกวนปั่นตีหรือเจียวไม่ต้องใส่หอมกับกระเทียมเอาแค่ไข่ขาวแล้วก็ใส่น้ำมันพืช5 ช้อนแกงเพื่อลดฟองแล้วก็เป็นตัวช่วยจับใบอีกทางหนึ่งแล้วก็ใส่ตัวหินแร่ภูเขาไฟสเมกไทต์ไปสัก5 ช้อนแกงสเมกไทต์นี่เขาจะมีค่าความสามารถในการจับก๊าซไข่เน่าไม่ให้ไข่มันเน่าแล้วส่งกลิ่นเหม็นเวลามีก๊าซไข่เน่าก๊าซแอมโมเนียไนไตรท์แล้วก็มีเทนเยอะๆทำให้ออกซิเจนมันน้อยออกซิเจนน้อยทำให้จุลินทรีย์หรือแบคทีเรียที่กินหนอนที่ชื่อว่าบาซิลัสทูริงเจนซิสเนี่ยมันโตช้าหรือไม่โตก็ไข่ไก่5 ฟองน้ำมันพืช5 ช้อนแกงสเมกไทต์5 ช้อนแกงแล้วก็ใส่ เครื่องอัดอากาศออกซิเจนแบบตู้ปลา 4 หัว 6 หัวอะไรก็บูมฟองให้มันออกซิเจนให้มันมาก แล้วก็ใส่หัวเชื้อไบโอแทคจากปกติเนี่ยใช้ 50 กรัมฉีดพ่นทันทีสำหรับคนที่ทำเล็กๆน้อยๆก็ขี้เกียจหมัก ถ้าคนที่ต้องการลดต้นทุนเนี่ยก็หมักด้วยสูตรไข่ไก่ ใส่เชื้อไปสัก 5 ช้อนชาจาก 50 กรัมเหลือ 5 ช้อนชา บางคนจะใส่ 1 ช้อนชาก็ได้เอาแบบประหยัดก็ลดต้นทุนได้มหาศาลก็อัดอากาศเลี้ยงเชื้อไปสัก 1-2 วัน ก็คือประมาณ 24 ถึง 48 ชั่วโมงโดยประมาณ ฉีดในช่วงเย็นแดดอ่อน กลิ่นไข่กับใส่มะพร้าวอ่อนด้วยถ้ามีใส่น้ำมะพร้าวอ่อนเพราะจริงแล้วสูตรไข่ไก่อย่างเดียวก็ได้ แต่เราเคยไปส่งเสริมแถวนครปฐมปลูกพวกหน่อไม้ฝรั่งพวกกระเจี๊ยบเขียว เอาน้ำมะพร้าวอ่อนผสมไปด้วย ปรากฏว่าการหมักการ ferment ตัวนี้ทำให้กลิ่นเฉพาะให้หนอนมันสนใจออกมาดูดเลียกินหนอนตายมากกว่าปกติ วิธีการนี้ยังช่วยแก้ปัญหาพวกหนอนชอนกิ่งชอนเปลือกในลองกองมังคุดทุเรียนได้ดีด้วย ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดู ก็ทำให้ปัญหาเรื่องหนอนเจาะดอกมะลิ ต่อไปก็น่าจะมีพาซิโลไมซีเข้ามาช่วยตัวหนึ่ง แต่การทำให้ต้นแข็งแรงดิน pH เหมาะสมอาหารสมบูรณ์ก็ยังเป็นสิ่งสำคัญ อันนั้นค่อยคุยกัน แต่เรากำลังพูดถึงการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุอยู่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เอามาบอกกล่าวเล่าสู่เพื่อนๆที่ปลูกมะลิ ส่วนมะลิในห่วงช่วงหน้าหนาวที่ดอกไม่ค่อยดีดอกน้อย เดี๋ยวว่างๆเราคงมาคุยกันว่าจะแก้อย่างไรทำให้มะลิเนี่ยออกดอกในช่วงหน้าหนาวได้ อย่าลืมนะครับชอบเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดสารพิษคิดถึงไทยกรีนอโกรนะครับ ผมมนตรีบุญจรัสและทีมงานนะขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ